วันนี้อาจารย์
ธูปไทยครับ
เมื่อวานอาจารย์
อืม
อันนี้เลขธูปไทยนะคะ
ยกมือแล้วนะครับ วันนี้ก็
วันที่สิบหกมีนาเนาะ
อ่า เปิดเผยได้แล้วนะครับเนาะ
เลขธูปปู่นะคะ
ครับ
เลขธูปปู่องค์ดำ
ทูบให้ท่านผู้ชมนะครับ
เม็ดเดียวไปเลย
ธูปปู่สิบหกมีนา
ก็ย้ำทุกครั้ง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทาง
เม็ดเดียวไปเลย แปดศูนย์เจ็ดครับ
นะครับประกอบการซื้อลอตเตอรี่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ซึ่งเลขนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าออกตัวไหนนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ว่าอ่าเฮ็ดยังก็ได้อย่าไปอย่าไปให้เจ้าของเดือดร้อนครับ ถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิก นะครับ เบาได้ก็ขอให้เบา ถ้าเบาและเลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านเด้อพี่น้องเด้อสาธุเนาะ
สาธุค่ะ
สาธุสาธุครับขอให้ยัง
สาธุครับ
นะครับ
รวยๆนะครับปังๆนะครับ
นี่แหละถ้าเลิกได้ก็เลิกนะครับ เบาได้ก็ขอให้เบานะครับเนาะทุกอย่างมันมีเข้ามีหลุด
เลขทูปนะครับ
เราก็ต้องระวังความเสี่ยงด้วย แต่ เมื่อปีที่แล้วอาจารย์เริ่มเข้างวดแรกก็งวดนี้แหละนะครับเนาะอ่าปีที่แล้วนะครับงวดนี้ก็จะปูทางไปทางธูปเพราะว่าเก้ากับศูนย์มันค่าเถียงกันอยู่ครับ
อืม
ธูปก็เลยลอยมากก่อนนะครับเนาะเอาเพื่อมีทุกคนโชคดีเป็นเศรษฐีนะครับเนาะ อ่าเลิกได้ก็ขอให้เลิก เบาได้ก็ขอให้เบา แต่ว่างวดนี้มีความตั้งใจว่า มันจะสงกรานต์แล้ว หรือว่าปีใหม่ไทยก็อยากหาค่าน้ำมันให้พี่น้อง กลับบ้านเกิดครับกลับบ้านนอกเขาเนาะ เอาเงินก้อนนี้ถ้ามันได้นะ ก็เอาไปฝากลูกฝากเต้า ฝากพ่อฝากแม่ ใครที่อยู่กับตากับยายก็อาจจะฝากตาฝากยาย ใครอยู่กับปู่ย่าก็ฝากปู่กับย่านะ แล้วก็ไปฝากคนที่รักครับ ปีใหม่สงกรานต์เขาได้กลับนี่เขาก็อาจจะได้เงินค่าน้ำมันเนาะพี่น้อง หรือว่าได้ค่าเนื้อย่างได้ค่ากินเลี้ยงได้ค่าเหล้าค่าเบียร์เอาก็ตั้งใจให้พี่น้องเอาเงินก้อนนี้ไปฝากพ่อเมียนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกะเบาๆมีสติในการเล่นนะครับเนาะอาจารย์น็อตตี้ไม่เคยสั่งให้ทุกคนไปอัด ส่วนที่ชอบพูดว่าห้าแสนนี่คือความคิดของอาจารย์ ความน่าจะเป็นของผมคนเดียว ส่วนคนอื่นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันมีเข้ามีหลุดครับ เปอร์เซ็นต์มีแค่สองอย่างครับว่า เขาก็หลุดแต่บักไฮโลมีต่ำกับสูงเขายังแท่งมาถึงเลยพี่น้องเลขมีตั้งร้อยโตคุณเด้เขาสิไปแท่งถึงง่ายๆมันกับบ่แมนนะครับ
อืม
คนจะถูกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาเลขอาจารย์ก็ได้ คนจะถูกซื้อเลขตัวเองรอบตัวก็ถูกครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นแนวทางใครชอบก็ตามไปนะครับเนาะคนจะถือเลขซื้อใบเดียวกันด้วยได้ครับลอตเตอรี่นะครับเนาะหรือว่าใครชอบตัวไหน ใครมีตัวไหนในใจก็สามารถซื้อได้ ไม่จำเป็นต้องเอากับอาจารย์น็อตตี้ก็ได้นะครับ นึกเอาได้นะครับเนาะ เพราะว่าอยู่นี่ก็เป็นการคาดการณ์การวิเคราะห์การคำนวณนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่การคาดเดาแต่เลขทุกเลขมีที่มาที่มาคืออันนี้จุดธูปนะครับ บางคนมาเม้นว่าธูปโรงงานเขาเขียนมาแมนครับโรงงานเขากับพิมพ์มาแหละครับ ปูคงพิมพ์ให้บ่ได้ดอกพี่น้องเออแต่ว่าเราก็ขอพรน้ำเล่าเนาะกับจังจุดแม่นนะครับอ่า
มาดู
เนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ
บอกกันบ้าง
ส่วนคอมเมนต์ลบๆช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมครับก็ยังเม้นเหมือนเดิม เออก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่าเมื่อไหร่จะพอสักทีผมต้องบอกไว้ก่อนว่าช่วงนี้
ด้วยฝั่งโน้น
ผมไม่ได้เอาคลิปผมไปลงใน TikTok นะครับถ้าเห็นก็คือเขาก็ไป
ตัวพี่เห็นเลย <laughs> เม็ดเดียว
นะครับเนาะ อ่า ไม่ต้องเป็นห่วง นะครับแล้วก็เลขนะครับผมก็ลงอยู่ที่ YouTube อยู่ที่ช่องตัวเองเนาะเพราะพวกเราก็นี่คือ
หนึ่ง หนึ่ง
งานของเราเหมือนกันนะครับในการทำ YouTube กับเป็นแนวทางฝากไว้เป็นการบ้านนะส่วนนอยวันนี้คิดว่าออกตัวเดิม
ห้า
สี่เจ็ด กับ สี่หนึ่ง คิดว่าออกตัวเก่าครับพี่น้อง
ตัว
น้อยวันนี้นะคะสี่เจ็ดกับสี่หนึ่ง
แล้วก็มีความตั้งใจว่าเรามีโอกาสแค่สองงวดแล้วก็สามงวดที่จะหาค่าน้ำมันเหมือนปีใหม่อาจารย์พูดอาจารย์ทำได้นะอ่าจำได้ไหมอาจารย์ก็ทำได้นะครับช่วงนั้นนะเก้าหนึ่งไงเต็มๆเลยนะครับ
หน่อยสี่เจ็ดสี่
งวดนี้ก็คิดว่า สงกรานต์เคยให้เก้าศูนย์หกถูกนะครับเลขเด่นกับก็เคยเป็นเก้ากับศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ก็น่าจะตัดสินใจเป็นศูนย์นะอ่าตอนแรกปล่อยเก้าไปเนาะใครชอบเก้าก็ไม่ไม่ผิดครับมีโอกาสมาหมดเพราะว่าปีนี้ปีงูใหญ่ด้วยเก้าอาจจะมาทั้งปีก็เป็นไปได้ ก็ถ้าอาจารย์เอาศูนย์ก็จะมีศูนย์เก้ากับศูนย์สองนะครับที่เป็นตัวเด่นเลยแล้วก็ศูนย์หก ตำนั่นแหละครับกลับหัวไปใครชอบศูนย์ห้าก็ซื้อได้แต่ว่ามันเริ่มดังแล้วศูนย์ห้า เก้าศูนย์ห้านี่อั้นไปแล้วก็อาจารย์น่าจะเปลี่ยนไปก็น่าจะเป็น อ่า เอ่อ เก้าศูนย์หกนะที่ปล่อยวันแรกนะคิดว่าน่าจะเอาตัวเดิมนี่แหละจะไปคิดมากแล้วก็ศูนย์เก้าสองอะไรเงี้ยส่วนตัวหนึ่งที่ปล่อยไปก็เป็นอะไรนะก่อนหน้านั้นปล่อยศูนย์สองห้าไปบ่อ่า อ่า
แมน
ศูนย์สองห้ากับเก้าสองห้าอ่าไฟมากก็ได้ครับแต่ว่ามันจะเยอะทุกคนก็ยิ่งพูดมันก็ยิ่งเยอะนะครับเหมือนอาจารย์แหละทำไมต้องเยอะก็เพราะเราไม่รู้ว่าออกตัวไหนเราพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับเนาะแต่บางคนก็จะมาเม้นว่าร้อยวันร้อยเลขผมต้องบอกก่อนครับ
สองห้า แมน
ถ้าถึงร้อยเลข มาเตะปากได้เลยนะครับเราก็ให้ไปไม่กี่ชุดนะครับก็ยังบอกว่ามันเป็นการวิเคราะห์นะครับ ถ้าผมรู้ว่ามันออกตัวไหนเนี่ยผมจะลุ้นทำไมล่ะ ใช่ไหมผมก็บอกญาติพี่น้องผมซื้อนะครับเนาะก็เป็นแนวทางแล้วกันฝากไว้เป็นการมาใครที่ติดตามก็อย่าติดตามแค่เรื่องหวยให้ติดตามสิ่งที่อาจารย์ทำประโยชน์ให้สังคมด้วยนะครับเนาะส่วนหลายคนที่บอกว่านี่คือความงมงายการมอมเมาต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มอมเมาเพราะเราบอกอยู่ว่ามันเป็นแนวทางถ้าเลิกได้ก็ขอให้เลิกดีกว่าครับ นะไม่มีใครรวยจากการพนันถ้าไม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ต้องกล้าพูดเลยนะครับได้วันนี้วันหน้าเขาก็เอาคืนถ้าเบาได้ก็ขอให้เบาถ้าเลิกไม่ได้เบาไม่ได้ก็ขอให้ถูกสิบสองล้านสามสิบล้านหกสิบล้านอืมหกล้านอย่างเงี้ย นะครับ นี่แหละก็คือคนเท่าเนี่ยบางคนเขาไม่ได้ติดพนันนะที่เขาเล่นหวยเนี่ยเพราะเขาหวังว่าสักวันเขาจะโชคดีแล้วเขาจะร่ำรวยนะครับเนาะก็ซื้อได้นะแต่อย่าไปซื้ออย่าไปขายบ้านขายรถขายนาซื้ออย่าไปบ้าต้องใช้สติอย่าไปทุ่มขนาดนั้นนะครับอย่าไป เราเชื่อได้ศรัทธาได้แต่อย่างงมงายความงมงายก็คือการเชื่ออย่างไม่มีสติเชื่ออย่างไม่มีเหตุผลแต่เชื่อแล้วจะไม่ให้คนด่าว่างมงายคือเราต้องมีสติทุกย่างก้าวนะครับเนาะส่วนใครที่ชอบใครที่รักก็ขอให้ดู ใครไม่ชอบ อาจารย์ก็ขอแนะนำว่าอย่าทำอาจารย์ขออโหสิกรรมให้ทุกคนที่ด่าผมผมอโหสิกรรมให้หมดครับ จะขอผมไม่รับแล้วกันไปตกอยู่ที่ทุกท่านนะครับเนาะ ผมก็ว่าเอาเวลาที่มาด่าผมเนี่ย ไปจัดการชีวิตตัวเองนะครับเนาะเพราะว่า
สปปลาวพี่น้องสปปลาวเป็นวันสำคัญของพี่น้องสปปลาว
ถามว่าผมเคยทำอะไรให้สังคมดูได้ครับผมกล้าพูดเลยว่า
เป็นสตรีนะครับ
ผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนดีอยู่ณตรงนี้
วันพัฒนาอยู่วันไม่มีนะครับ
นะครับคลิปที่ดังตอนนี้ก็คลิปบ้านยายไฟไหม้ที่อุบลไปดูนะครับแล้วทุกคนจะเปลี่ยนความคิดเอง
นะครับ ก็เลยไม่มี ลาวพัฒนาพัฒนา
นะครับบางคนอาจจะไม่ชอบเรา
เราก็เชียร์ลาว
เพียงเพราะฟังเขามาจำเขามาหรือว่าอาจจะเห็นท่าทางลีลาที่อาจารย์
นะครับ วันนี้ครับอาจารย์ที่ต่อมาแล้วนะครับนอยปกติ
ชอบคุย ชอบพูดมันอาจจะเหมือนคนขี้โม้คนขี้อวดคนที่แบบ
หรือเรา ก็ได้นะครับนอยปกติ
อ่านิสัยไม่ดีแต่ถ้าทุกคนได้มาดูมาสัมผัสจะรู้เลยว่าตัวจริง
รูดเจ็ด รูดเจ็ด
นะครับเรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เป็นคนดีนะครับผมกล้าสาบานว่าผมเป็นคนดีนะครับถูกเลขก็ไม่ต้องเอามาให้อาจารย์หรอกครับเก็บไว้ใส่ครับผู้ใดอยากทำบุญถือหลายกับจังว่ากันเนาะพี่น้องจังมา
รูดเจ็ด จับไปนะครับมาลงนะครับรูดเจ็ด มีเจ็ดอะไรบ้าง ก็มีเจ็ดหนึ่ง
ตอนนี้พกใหม่ไผมีต้นพกใหม่ในโฮมก็เอามานะครับเด้อเพราะว่าช่วงเมื่อกี้
สี่หนึ่ง แล้วก็เจ็ดห้า ก็
อ่าคนเหยียบตายเมิดครับไผอยากทำบุญอย่างนั้นก็ว่า
เม็ดเดียวก็คือเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด
อาทิตย์หน้านะครับ
สี่
เราจะ ไปโรงเรียนสามัคคีเด้อนะครับมีก๋วยเตี๋ยว
วันไหนครับอาจารย์กำหนดวันหรือยัง
ก็เดี๋ยวผมแจ้งลงกลุ่มเลยนะครับ
โอ้ครับ
มีก๋วยเตี๋ยวมีขนมอะไรเราก็ไปช่วยกันแจกเครื่องสื่อการเรียนก็เดี๋ยวจะไปทีละโรงเรียนก็ถือว่าได้บุญครับ
ก็เป็น
ฮะ
ก็
อ๋อที่มาส่งล็อกเกอร์ป่ะโอ้ยว่าเป็นไผ แม่นเขาสั่งมาเอามาลงนี่ไอ้แม่นลงนี่ครับ
น้อยนะครับ
แม่นครับเสียไว้ในนี่มันใหญ่ครับบ่
ไม่ได้ผสมมาแล้ว
บ่น่าจะลงได้อยู่มั้งครับอยู่ในนี่
เจ็ดนะครับ เม็ดเดียวก็เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ นี่แหละ ครับ
แล้วก็สี่หนึ่ง
แม่นแม่นครับเอามานี่แหละครับ
ห้า สี่หนึ่งแล้วก็เจ็ด
ก็
นะครับ
เราจะไปเติมบุญเพราะว่าตอนนี้ผมถือว่าพลังบุญ
นี่คือ หรือ
ผมหมด
นอย วี ไอ พี นั่นเอง
หรือว่ามันใช้ไปเยอะแล้วก่อนหน้านี้เลขมันก็เข้าหนักมากนะครับ ต้องกล้าพูดเลยว่าก่อนหน้านี้เลขก็เข้าเยอะยังไงก็เข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับเนาะ
ผสมกัน
หลายคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะพอสักทีผมว่าคนที่พอน่าจะเป็นพวกคุณนะ
นะครับ
พอซะเศร้าเบิงซะนะครับ
โชคดีนะครับโชคดีทุก
ดูแล้วหงุดหงิดดูแล้วเบื่อดูแล้วก็ไม่ต้องดูผมมองอย่างนั้นนะครับ
ก็
เพราะผมก็อยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของผม
นะครับก็ลง
ผมก็ไลฟ์สดอยู่ที่สำนักผมผมไม่ได้ไปไลฟ์สดอยู่ที่อื่นนะครับเนาะก็โปรดใช้สติวิจารณญาณ
เรื่องพี่น้อง ให้ คลิปนี้ก็กลับไปแล้ว
เวลาอาจารย์พูดไปผมพูดไปเนี่ย
ก็เป็นแนวทางแค่นั้นเอง
ก็ให้ใช้สติในการรับฟังส่วนหลายคนก็จะชอบเม้นว่าอ่ะสบายดีพี่น้องมึงเล่าฝากแจ้งในเด้อ
เราได้ทำ